ไปไปไหนเนี่ย
ไปกินข้าว
อ้าวแล้วพี่อ๋อไปไหน
เอาพี่ออกจะกลับบ้านสีคิ้วนั่นน่ะ
อ้าวเหรอ
ไปเร็วขึ้นรถ
แล้วพี่อ๋อนอนไหนคืนเนี้ย
ไปบ้านดิ
กลับเอากลับบ้านเหรอ จริงเหรอ
ไปไปบ้านลุงดอนก่อนไหม เออไปได้ลุงดอนไปโอเคโอเค
เอาไปบ้านนอนกันนะ โอเคไป ผมไม่ค่อยรู้เรื่องกับใครเนี่ย โอ้ค่ำแล้วอยู่ด้วยกันนะอย่าเพิ่งไปไหน อ่ะทุกคนครับช่างพงเดินทางกลับแล้วนะ ไป เราตามเข้าไปฮะทุกคน ก็คงไปคุยกันนะครับน่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง ตั้งหลักก่อน วันนี้ก็น่าจะยังไงนะเห็นนะครับว่าจะกลับช่างพงจะเดินทางกลับพี่อ๋อเดินทางกลับหรือเปล่าไม่รู้นะฮะเดี๋ยวดูดูก่อนว่าจะยังไง มีอะไรเพิ่มเติมไหมยังไงรอรอดูกันครับ ค่ำคืนนี้ ก็อยู่ที่หัวหน้าทีมนะครับก็ให้พี่อ๋อเป็นหัวหน้าทีม ถ้ากลับก็กลับเนาะ เราก็ไม่ว่ากัน เดี๋ยวไปคุยกันที่บ้านอบตก่อน เพราะวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเราก็นั่งรอฟังข่าวอยู่หลังจากที่ เอ่อคุณยายมาทำพิธีเนาะผู้เฒ่าผู้แก่ของหมู่บ้านมาทำพิธี เดี๋ยวเราฟังข่าวที่บ้านไปคุยกันที่บ้านอบตก่อน ว่าจะยังไง นี่ฮะบรรยากาศยามค่ำคืนที่นี่เนาะก็จะเงียบๆหน่อยนึง ตามภาษา นี่นะฮะ มันนอกคอกนานะครับก็ถือว่าที่นี่ก็ ชาวบ้านเท่าที่มาอยู่ที่นี่สัมผัสเห็นก็คือ ก็จะเป็นวิถีชาวบ้าน คือทำไร่ทำสวนนะครับประกอบอาชีพทำไร่ทำสวน รับจ้างนะครับบางคนก็รับจ้าง บางคนก็ทำไร่ทำสวนนะ ก็จะจะประมาณนี้ฮะอยู่กันประมาณนี้อยู่แบบเรียบง่ายค่ำมาก็บ้านใครบ้านมัน มีบุญมีงานก็มารวมกันอะไรประมาณนี้ฮะช่วยกัน มีใครขอแรงก็มาช่วยกันอย่าง หลายวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ คุณตาบุญ ออกจากบ้านหายเนาะ ก็ ทาง ลุงเหี่ยวนะครับก็ ขอแรงนะประสานมาทางผู้ใหญ่บ้านนะ ชาวบ้านก็ออกมาช่วยตามหากัน นะครับ จน เป็นที่แน่ชัดแล้วสิบกว่าวันนะที่มาช่วยกันหาเนี่ยสิบ สิบกว่าวัน นะก็เลย ยุตินะ แล้วก็ สองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็น ทาง ลุงเหี่ยวหากันเองนะกับเราพวกเรายูทูบเบอร์เนี่ยช่วยกันหาเนาะ ก็จะประมาณนั้นนะครับ หากันเอง ตามหากันเองนะครับ วันนี้ก็รอฟังข่าวเราก็นั่งรออยู่หน้าบ้านนี่แหละฮะรอฟังข่าว ว่าเป็นอย่างไร แต่ก็ไม่มีอะไรครับวันนี้เห็นบอกว่าเออถ้าไม่มีอะไรก็คงกลับบ้านกันนะบ้าง อ่ะเดี๋ยวลองไปดูที่ ร้านอบต.อุดรกันว่าเป็นยังไงเนาะ เขาจะว่ายังไงกัน ถ้ากลับก็กลับนะวันนี้ก็สองทุ่ม นะครับ พอดี ทุ่มสองทุ่มพอดีนะครับเราไปรอฟังข่าวกัน อ่ะมาดูเขาจะคุยอะไรกันเรื่องอะไรกัน
เอ้า พี่มานาก็จะไปส่งผมที่กกตูมนะฮะ
ใช่ใช่
โอ้จะไปส่งผมป่ะพี่
กลับมาเหรอ
อาจะไปส่งผมที่กกตูมบอกโอ้ขอบคุณมากเลยพี่
กลับพรุ่ง กลับพรุ่งนี้เช้ามันค่ำแล้ว
ขอบขอบคุณมากเลย ไม่ผมชอบขับรถตอนกลางคืน
อ๋อ
อืมเพราะว่า อากาศมันเย็นเครื่องก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ยางก็ ไม่ร้อน
งานก็ไม่เปลือง
ครับ
ใช่
อืมช่างพงลาแล้วดงมาไฟ
ครับผมนะก็
ลาแล้วดงมาไฟ
ถ้ามีโอกาสเนาะพี่เนาะไปทำข่าวที่อื่นก็
ครับ
ขอให้พวกเราได้เจอกัน นะ
ครับ
ครับนี่แหละ ส่วนส่วนคนนี้เนี่ยเจอแน่นอนนะฮะเพราะว่าผมก่อนที่จะไปทำข่าวผมต้องดูคลิปของพี่นะแล้วก็โทรมาสอบถาม
อืม
เนาะ
ทั้งนั้นเขาก็มีข่าวนะ
ฮะ เหรอ
นี่เขาจะพาเขาจะชวนแกหรือเปล่าไม่แน่ใจเขาแบบทำคนเดียวไง
ใช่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 
ไม่ค่อยชวนเพื่อนชวนฝูงหรอก
ใช่ คนคนนี้มีมีข่าวเยอะแต่
ไม่ชวนเพื่อนชวนฝูง
แต่แต่ไม่ไม่ค่อยชวนใช่ไหมพี่
ไม่เรา ไม่ใช่อย่างนั้นคือไปบางที่เราไม่รู้ว่าใครเป็นใครคือให้ดูให้ดูวิวเอาถ้าวิวได้ก็คิดว่ามันได้ก็มาแค่นี้
อืมติดต่อกันเนาะ
เบอร์โทรเบอร์โทรก็มีอยู่
ติดติดต่อกัน
ไป กลับเลย
กลับนะแม่
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ตรงพี่อ๋อกลับเหรอ
กลับดิ
เอาเราเรา
กลับบ้านเหรอ
เออ
จริงเหรอตกลงแล้วพรุ่งนี้มีเขามีค้นหาไหมที่นี่
เออ
เท่าที่คุยกัน
โอ้ยเขาทะเลาะกันขนาดนั้นอยู่นี่
กลับแล้วนะแม่กลับนะคร
เหรอั
บ
นี่นี่เขาตีกัน
ครับผม
เหรอเออไปกันกลับ
ก็ก็ไม่อยู่เนาะ
อยู่ทำไม
เออ
เรา
ฟังเสียงเถอะ
แบบนี้ พี่
ฮะ
ไปยังไง
ผมไม่รู้จะไปไหนเนี่ยตอนนี้เฟกเลยเนี่ย
ไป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 เดินทางเลยไปเดินทางไปด้วยกัน
ไปเดินทาง ไป ไปทุกคนครับไปเดินทางกลับบ้านกันฮะ ก็สรุปเดินทางกลับบ้านฮะ ก็สรุปเดินทางกลับนะทุกคนครับ ก็คง มีเหตุอุบัติเหตุนิดนึงนะครับ พวกเราคงเดินทางกลับไป ก็รอดูว่าเราจะไปทำข่าวที่ไหนต่อไป นะครับ นี่แอปนาก็กับเพื่อนๆก็คงต้องแยกย้ายกันแล้วค่ำคืนนี้พี่อ๋อก็เดินทางกลับบ้านนะช่างพงเดินทางกลับบ้าน แอปนาจะไปไหนต่อรอติดตาม เห็นบอกว่ามีปัญหากันนะคนในครอบครัวก็มีปัญหากันหน่อยนึง ไปกันเราก็คงไม่อยู่ครับ ตอนนี้ก็ดึกแล้วล่ะนะ นี่คือบรรยากาศยามค่ำคืนนะลงเขาครับตอนนี้ ไปกันเป็นแถวเลย จะไปไหนกันต่อ รอดูนะครับ ช่างพงก็กลับบ้านแล้วนะโอ้ขับรถไหวช่างพง ปื๊ดเลย คันที่สองที่เห็นไฟสีแดงอยู่ตรงนั้นก็ของพี่อ๋อนะ ของแอดปนาคันที่สามคันสุดท้ายนะครับไม่รู้เรื่องกับเขาหรอกว่าใครเป็นอะไรยังไงเพราะว่า พอมืดแล้วเนี่ย เราก็นั่งอยู่ในรถนะ นั่ง standby ในรถนะเพราะว่า วันเนี้ยก็คือมีคนเมาเขากินเหล้ากันเมากันอีลุงตุงนางอยู่เราก็เลยเออ ไม่เข้าไปวุ่นวายนะ แต่ว่าวันเนี้ยตอนหัวค่ำอ่ะ มันมีอยู่ช่วงหนึ่ง นะครับ หมาหอนระงมเลยทั่วบริเวณบ้านนะครับซึ่งปกติเนี่ยหมาไม่หอนนะ คือวันเนี้ยถือว่าเป็นวันแรกที่หมาหอนนะ หอนกันระงมแต่ว่าผมว่าจะจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายไม่ทัน เราว่าเอ้า ปกติเราอยู่ที่เนี่ยนะไม่แล้วก็เท่าที่ถาม หลายๆคนเขาบอกว่าไม่ไม่ได้ยินเสียงนะอย่างถามลุงเหี่ยวลุงเหี่ยวบอกว่าไม่ได้ยินเสียงหมาหอนนะ เออ เออ ฉะนั้นเนี่ย เออมันน่าจะไม่มีอะไรเขาว่าอย่างนั้นแล้วก็ไม่ได้ฝันเห็นพ่อเลยนะ แต่วันเนี้ยหลังจากทำพิธีกรรมเนาะเอาขันแปดขันห้าไป บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเห็นไหมฮะ ถ้าไม่เจอภายในวันเนี้ยนะครับ นะทางคุณหมอทางร่างเนี่ยทางคุณยายที่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านบอกว่า จะเห็นแต่กระดูกนะครับตามที่เขาบอกไว้ นะเห็นไหมครับพบค่ำขึ้นมาวันนี้ได้ยินเสียงหมาหอนเลย หอนระงมนะครับแต่ว่าผมก็ เอ้า จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายไม่ทันนะครับไม่ทัน หลังจากนั้นก็นั่งอยู่ในรถนี่แหละครับแล้วก็ เอ่อ นะอยู่เพื่อนๆมาบอกว่าเอ้ากลับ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 ก็ยังงงอยู่เอ้า ไหนคุยกันว่าพรุ่งนี้จะไปหาต่อ นะครับอ่ะประมาณนั้นครับอ่ะมีโอกาสโอกาสหน้าฟ้าไม่ครับ ผ่านมากกะสิ แวะมาเยี่ยมมายามทุกสุขคนเนาะชาวบอกชาวบ้านที่อยู่ที่นี่ ก็กันเองดีมากนะโดยเฉพาะพระอาจารย์ วัดดงมะไฟนะครับถือว่าท่านก็โอ้ยนะกันเองดีมากเลย นะครับ ก็เดินทางกลับกลางค่ำกลางคืนครับ ประมาณนี้นะครับมาดูกันว่าพรุ่งนี้เราจะไปไหนต่อ นะ ก็คงแยกกับเพื่อนๆนั่นแหละต่างคนต่างไปกันนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ครับสวัสดีครับ